Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you เป่าเลยลูก ให้
สุขสันต์วันเกิดนะครับลูก แม่รักหนูมากเลยนะครับ
นี่แน่นี่แน่เอาเป่านี่หน่อยคิ้วหน่อยนี่ไงนี่ไง
ตรง อ้าวเหมย มาแล้วเหรอ เหมย วันนี้วันเกิดตรงๆ ฉันมาเที่ยวหาลูก เธอคงไม่ว่าอะไรใช่ไหมอะ
คุณตรงมานี่ ดูสิน้าเหวยซื้อแค่ของขวัญมาให้อ่ะขอบคุณน้าเหวยสิลูก
มานี่ลูก
ตรงตรง ตรงตรงขึ้นไปเล่นข้างบนนะ เดี๋ยวพ่อไปหา ขึ้นไปข้างบนเลย
ดูลูกคนนี้สิ ผู้ใหญ่ให้ของก็ไม่ยอมเอา ตรงๆยังเด็กอยู่น่ะ อย่าไปถือสาแกเลยนะ
นี่เชอ
ไม่เป็นไรหรอก ตรงๆเขายังเด็ก เขาไม่รู้เรื่องอะไร แล้วกินข้าวกันหรือยัง เดี๋ยวฉันไปเตรียมกับข้าวให้นะ
ไม่ต้องละ ไหนๆก็ อยู่กันครบละ งั้นฉันขอพูดอะไรหน่อยสิ เชน ฉันอยากกลับมา เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
เชอ มันไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว ผมกับเมยแต่งงานกันไปแล้วนะ
แต่งได้ก็หย่าได้นี่ คุณลืมไปแล้วเหรอ ว่าตอนที่เราหย่ากัน คุณขอร้องอ้อนวอนฉันแค่ไหน คุณบอกว่าคุณรักฉัน รักลูก รักบ้านหลังนี้ คุณบอกว่าถ้าไม่มีฉัน คุณอยู่ไม่ได้ ใช่ ตอนที่เราหย่ากัน ฉันเป็นคนผิดเองที่ทิ้งคุณไป แต่ตอนนี้ฉันเสียใจมากเลยนะ เรากลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ไหม แล้วคุณดูสิ ของใช้ในบ้านทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยน คุณยังกล้าบอกว่าคุณไม่รักฉันอยู่หรอ คุณดูสิ ฉันเอากระเป๋ามาด้วยนะ ฉันก็แค่ต้องการใช้ชีวิตกับคุณและลูก
เชอ ผมบอกคุณแล้วไง ผมกับเมยอะแต่งงานกันแล้ว เรื่องของเราสองคนมันเป็นไปไม่ได้ เหมย เหมย เหมยคุณอย่าไปฟังที่เชอมันพูดนะ เขามาดูลูกจริงๆ
เชอเขาพูดถูก คุณไม่เคยลืมเขาได้เลย ทำไมอ่ะ เขาเป็นคนทิ้งคุณไป แต่ฉันกลับถูกมองว่าทำลายครอบครัวคนอื่นงั้นเหรอ
เหมย เธอก็รู้อยู่แก่ใจ ว่าฉันกับเชนต้องช่วยกันดูแลลูก
เขาหยุดพูดไปเลยนะ เชอ ถ้าคุณจะมาหาลูก เรื่องนี้ผมไม่ว่าอะไร เพราะตรงๆก็เป็นลูกของคุณเหมือนกัน แต่เรื่องระหว่างเราสองคนมันจบกันไปตั้งนานแล้ว คุณอย่าเอาตรงๆเข้ามาเกี่ยวข้อง ส่วนเรื่องของฉันในบ้านทำไมผมไม่เปลี่ยน นั่นเป็นเพราะเหมยขอร้องผมไว้ เพราะเขาอยากเก็บความรู้สึกดีๆนี้ไว้ให้กับตรงๆ ตอนนี้ผมรักภรรยาผมมาก ตอนนี้คุณทิ้งผมไป เป็นช่วงเวลาที่ผมทั้งจนทั้งแย่ แต่เขา ไม่เคยรังเกียจผมที่จน และเป็นพ่อม่ายลูกติด อีกอย่าง เขาทำให้ผมมีชีวิตที่ดีกลับขึ้นมาอีกครั้ง ตอนนั้นคุณตัดสินใจทิ้งผมไปใช้ชีวิตที่ดีกว่า คุณก็ควรรู้แล้วว่าคุณกลับมาไม่ได้อีกแล้ว เพราะบ้านหลังนี้ เป็นบ้านของผมกับเหมยที่ช่วยสร้างกันมา
คุณมันไม่มีหัวใจ
<laughs> หัวใจผมมีแต่มันไม่คู่ควรกับคนอย่างคุณ ต่อไปถ้าคุณอยากเจอตรงๆผมจะบอกให้แม่ผม พาตรงๆไปเจอคุณเอง ผมขอห้ามให้คุณอย่ามาเหยียบบ้านหลังนี้อีก ขอตั้งหน่อย